ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วก็เป็นไฮไลท์ของการประชุมในวันนี้นะคะ ว่าแนวทางที่เราจะต้องเฝ้าระวังจริง ๆ แล้วในเรื่องของเชื้อดื้อยาเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับแนวทางการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลนี้นะคะ เราก็ ทางกรมอนามัยนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาระบบเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ได้มีการศึกษาวิจัย แล้วก็ได้ออกมาเป็นบทสรุปว่าเราจะต้องมีการบูรณาการทั้งในส่วนของเรื่องการใช้ยาในโรงพยาบาลเองนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึง ในเรื่องของ ส่วนบำบัดสุดท้ายก็คือในเรื่องของ ระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลเองนะคะ ซึ่ง จากการที่เราพัฒนาระบบเฝ้าระวังนะคะ เราก็พบว่าค่าพารามิเตอร์อย่างมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมตรวจ fecal coliform แล้วตรวจ total coliform แล้วยังต้องตรวจเชื้อดื้อยาอีก อันนี้เรามีการศึกษาความสัมพันธ์นะคะว่าเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงจะไม่เจอ fecal coliform หรือว่า total coliform ก็ยังเจอเชื้อดื้อยาอยู่นะคะ เพราะว่าบางโรงพยาบาลที่เราไปเก็บตัวอย่างเนี่ย ก็ผลก็ยังไม่เจอ fecal ไม่เจอ total แต่ก็ยังเจอ ESBL E. coli อยู่นะคะ ก็ ยังสนับสนุนได้ว่ายังไงเราก็ต้องตรวจเชื้อดื้อยาอยู่วันยังค่ำนะคะ แล้วก็ระบบเฝ้าระวังเชื้อดื้อยานี้ต้องบริการอย่างที่บอกนะคะ ก็คือต้องบูรณาการจากหลากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรมควบคุมมลพิษเองก็ต้องดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของ ส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเอง ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดนะคะ ก็ต้องดูแลเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะก็ ในเรื่องของ One Health เราก็ได้พูดไปแล้วนะคะเมื่อตอนเช้านะคะว่าเราก็เป็นหนึ่งใน สุขภาพแนวคิดหนึ่งเดียว เพราะว่าเราจะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งซึ่งจะต้องเฝ้าระวังเรื่องเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ ต่อไปนี้นะคะ โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลจะต้องมีการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ ถึงแม้จะยังไม่ใช่กฎหมาย แต่มันเป็นความรับผิดชอบของสังคม เราจำเป็นที่จะต้องมีการเฝ้าระวัง ซึ่ง ในการเฝ้าระวังนี้นะคะ เราก็ได้กำหนดไว้นะคะว่าแนวทางก็คือเราจะ กำหนดไว้ว่าจะเฝ้าระวังอย่างน้อยปีละ1ครั้ง แล้วแต่ศักยภาพของโรงพยาบาลนะคะว่าจะสามารถตรวจวิเคราะห์ได้มากน้อยเพียงใด แต่ว่าเรายึดไว้ว่าอย่างน้อยนะคะ ปีละ1ครั้ง จากสถานการณ์นะคะก็มาพูดถึงสถานการณ์คร่าวๆก่อนนะคะว่า จากที่ผ่านมานะคะที่ทางกรมอนามัยลงไปเฝ้าระวังตั้งแต่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจนถึงแม่ และก็ลุ่มน้ำแม่กลองนะคะก็ พบ ตรวจวิเคราะห์เชื้อดื้อยา3ชนิดนะคะก็คือ ESBL Escherichia coli นะคะแล้วก็ Enterococcus VRE แล้วก็ Salmonella species นะคะ เราก็พบว่าในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะก็ พบในน้ำเข้าแล้วก็ในน้ำทิ้งร้อยละ 26.92 นะคะแล้วก็ พบทั้ง น้ำทิ้งแล้วก็กากตะกอนนะคะอยู่ที่ร้อยละ 7.69 นะคะแล้วก็ในลุ่มน้ำแม่กลองนะคะ พบในน้ำเข้า 100% นะคะแต่ว่าพบในกากตะกอน ร้อยละ6ร้อยละ 75 นะคะก็ในน้ำทิ้งก็คือพบแห่งหนึ่งนะคะแสดงว่าประสิทธิภาพในการบำบัดเนี่ยมันมีผลต่อการจัดการเชื้อดื้อยาได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะประสิทธิภาพในการกำจัด ในการฆ่าเชื้อโรคนะคะก็ สามารถถ้าเราพัฒนาให้มีศักยภาพขึ้นมาได้เหมือนกับที่อาจารย์ ธวัฒน์นะคะได้บรรยายไปว่าเราต้องเตรียมคลอรีนยังไงเราต้องกำหนด ค่าคลอรีนยังไงบ้างก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพให้สามารถทำลายเชื้อดื้อยาได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเรากรมอนามัยเราก็ได้พัฒนาต้นแบบมา4โรงพยาบาลนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะโรงพยาบาลสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลเจ็ดเสมียนจังหวัดราชบุรีแล้วก็โรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ ได้เข้าร่วมกับเรานะคะในการที่จะพัฒนานะคะเราก็ พบสาเหตุได้หลากหลายนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเราก็ถอดบทเรียนมาด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อดื้อยามันสามารถจัดการได้ถ้าเรา มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องอาศัยถึงความสม่ำเสมอในการที่จะตรวจเช็คปริมาณคลอรีนในแต่ละวันต้อง สรุปง่ายๆต้องขยันตรวจคลอรีนอิสระทุกวันนะคะ ว่าวันนี้มันคลอรีนอิสระคงเหลือ ลดลงไปบ้างหรือเปล่านะคะหรือว่าไม่ถึง 0.5 มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งตรงนี้เราก็ได้กำหนดไว้เลยนะคะว่าคลอรีนขั้นต่ำก็คือ 0.5 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะในคลอรีนอิสระคงเหลือ สำหรับ จาก ข้อมูลจากการเฝ้าระวังนอกจากนี้นะคะเราก็ มีการตรวจวัด ค่าสารแขวนลอยค่าระยะเวลาสัมผัสคลอรีนแล้วก็ค่าคลอรีนอิสระคงเหลือเราก็ยังพบว่าค่าสารแขวนลอยมันจะแปรผันตาม กับไปในทิศทางเดียวกันกับเชื้อดื้อยานะคะเราก็พบว่ายิ่งเจอเชื้อดื้อยามากสารแขวนลอยก็ยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นการจัดการสารแขวนลอยก็เป็นประเด็นหลักเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของระยะเวลาสัมผัสคลอรีนนะคะเราจะต้อง จากความสัมพันธ์นะคะ เราก็พบว่าเป็นไปในทางตรงกันข้ามนะคะ ก็พบว่าเมื่อเวลาสัมผัสคลอรีนนานขึ้น การพบเชื้อก็จะน้อยลงดังนั้นนะคะ ในการที่เราจะแนะนำหรือว่า ในการที่เราจะดำเนินการให้ฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพ เราจะต้องให้ระยะเวลาสัมผัสคลอรีนไม่น้อยกว่า 30 นาทีด้วยนะคะ รวมไปจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างค่าคลอรีนอิสระคงเหลือนะคะ กับค่าการพบเชื้อดื้อยาก็พบว่ายิ่งเป็นไปในทางตรงกันข้ามนะคะ ยิ่งพบเชื้อดื้อยามากค่า คลอรีนอิสระก็ยิ่งน้อยลงก็แสดงว่าประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อก็มีส่วนสำคัญด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเฝ้าระวังนะคะ อย่างน้อยเราก็จะให้ตรวจอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ แล้วก็ ในการรายงานนะคะ ถ้าโรงพยาบาลไหนพร้อมเราก็จะมีระบบเป็น Google Form นะคะ ที่จะให้ทางโรงพยาบาลรายงานเข้ามานะคะ ใน next step ต่อไปที่เราจะต้องที่ทางกรมอนามัยจะต้องทำก็คือระบบรายงาน ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้โรงพยาบาลที่เข้ามาฟัง แล้วก็รวมไปจนถึงโรงพยาบาล ที่อยู่ นอกรอบว่าเราตอนนี้ทางแลบกรมอนามัยสามารถตรวจได้แล้วนะคะ สามารถส่งตรวจได้นะคะ ที่กรมอนามัยค่ะ อันนี้เราจะไปกระชับเวลานิดนึงเนาะเราจะมีบางท่านที่จะต้องกลับเร็วมากขึ้นนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ปี 67 ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีวิจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการประเมินความพร้อมของภาคการสาธารณสุขสู่การพัฒนาต้นแบบการจัดการเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลนะคะ ก็ เราก็พบว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในความพร้อมก็คือมีความพร้อมนะคะในระดับดีนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็มีศักยภาพ โรงพยาบาลมีศักยภาพที่จะดำเนินการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ค่ามาตรฐานที่เราประเมินความเสี่ยงไปนะคะ ก็พบว่าณตอนนี้นะคะ ทั่วโลกก็ยังไม่มีมาตรฐานในเรื่องของเชื้อดื้อยานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ค่าการแนะนำค่าเฝ้าระวังนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ประเมินความเสี่ยงมาพบว่า ประมาณอยู่ที่100 CFU ต่อ 100 ml ซึ่งในอนาคตเราอาจจะกำหนดเป็นค่าเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะ ในอนาคต แต่ว่ายังต้องผ่านหลายขั้นตอนอยู่นะคะ กว่าค่านี้มันจะสามารถ accept ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อกี้ที่ได้กล่าวเกริ่นนำไปช่วงแรกก็คือเรื่องของโรงพยาบาล4ต้นแบบที่เราพูดถึงก็คือเราได้พัฒนาต้นแบบมา4โรงพยาบาล ก็ เราก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะว่าโรงพยาบาลไหนทำได้ ช่วงแรกเจอเชื้อดื้อยาหมดเลยตอนตรวจมาพอหลังจากพัฒนาแล้วก็ไม่พบเชื้อดื้อยาอีกอันนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้กับโรงพยาบาล4โรงพยาบาลนี้นะคะ ก็ ทบทวนอีกครั้งก็คือก็มีโรงพยาบาลกกพระจังหวัดนครสวรรค์โรงพยาบาลสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแล้วก็โรงพยาบาลเจ็ดเสมียนจังหวัดราชบุรีซึ่งบางโรงพยาบาลมีปัญหาเรื่องระบบแต่ก็ยังสามารถจัดการเชื้อดื้อยาได้ตรงนี้สามารถไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางโรงพยาบาลได้นะคะ สำหรับวิธีการเก็บตัวอย่างเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลนี้นะคะก็เคยบรรยายไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะเมื่อนานมาแล้วแต่ว่าก็ขอเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวอย่างถ้าโรงพยาบาลไหนไม่สะดวกที่จะตรวจกากตะกอนหรือว่าน้ำทิ้งเพราะว่าค่าตรวจมันแพงก็สามารถตรวจได้เฉพาะใน ขออภัยนะคะ น้ำเข้าระบบหรือว่ากากตะกอนนะคะก็สามารถตรวจได้ในน้ำทิ้งนะคะเฉพาะน้ำทิ้งได้อย่างเดียวก็ไปก่อนนะคะเพื่อที่จะดูว่า แต่ละโรงพยาบาลเนี่ย มี การจัดการเรื่องเชื้อดื้อยามากน้อยเพียงใดนะคะถ้าเจอก็ต้องไปจัดการที่ระบบฆ่าเชื้อนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าโรงพยาบาลไหนคิดว่า มีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถที่จะนำเทคโนโลยีที่สามารถจัดการเชื้อดื้อยาได้ ก็สามารถที่จะเอาเข้ามาจัดการได้นะคะไม่ว่าจะ ที่ทางกรมอนามัยมานำเสนอก็คือโรงพยาบาล ก็คือบริษัท2บริษัทแรกนะคะก็สามารถที่จะ ใช้เทคโนโลยีนั้นได้นะคะเนื่องจากว่าคลอรีนเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายประการนะคะในการใช้ ดังนั้นนะคะก็การมีทางเลือกเทคโนโลยีอื่นๆที่เข้ามาช่วยก็จะสามารถที่จะ ลดเชื้อดื้อยาได้ด้วยนะคะ สำหรับ การเก็บตัวอย่างนะคะในคู่มือแนวทางเราก็มีไว้ให้นะคะแต่ว่าในคู่มือแนวทางเราจะกำหนดไว้ว่าเก็บน้ำเข้าระบบด้วยนะเก็บน้ำทิ้งแล้วก็กากตะกอนแต่จริงๆเราก็อารมณ์อร่วยให้ได้ก็คือเก็บน้ำทิ้งอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นของการจัด ระบบของการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยานะคะจริงๆในกากตะกอนเราก็เจอนะคะ และเราก็ มีความเห็นว่าถ้าเจอในกากตะกอนก็ไม่ควรที่จะเอามาใช้ประโยชน์นะคะควรที่จะฝังกลบหรือไม่ก็เผาทิ้งไปนะคะ สำหรับวิธีการเก็บตัวอย่างนะคะ ก็เก็บแบบจ้วงนะคะ ก็คือ เป็นวิธีการเก็บน้ำทิ้งทั่วไปนะคะ ก็สามารถเก็บได้นะคะ แล้วส่วนขวดเก็บตัวอย่างก็ จะเป็นขวดที่ทางห้องปฏิบัติการเตรียมไว้ให้จะเป็นขวดชนิดที่เรียกว่าขวดดูแลนนะคะ ใช้เก็บพวกตัวอย่าง เชื้อดื้อยานะคะ แล้วก็ ถ้าโรงพยาบาลไหนเก็บกากตะกอนก็ใช้ถุงซิปล็อกเก็บ ในปริมาณ 500 กรัมนะคะ แล้วก็ ส่งทางห้องปฏิบัติการโดย preserve ตัวอย่างให้อยู่ในอุณหภูมิ 4-10 องศาเซลเซียสนะคะ ก็อาจจะอัดน้ำแข็งมาแล้วก็ให้ทางแล้วก็ส่งทางห้องปฏิบัติการนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ทางกรมอนามัยได้ลงเข้าไปเก็บ ตัวอย่างเชื้อดื้อยาในณโรงพยาบาลในลุ่มน้ำเจ้าพระยา แล้วก็ลุ่มน้ำแม่กลองนะคะ ซึ่ง ที่เชิญลุ่มน้ำแม่เจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองมากรมอนามัยได้ลงเข้าไปเก็บ ก็ ค่ะ ก็ที่เชิญมาก็เพราะว่าใน next step ต่อไปเราจะมีการพัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลที่มีการจัดการเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพนะคะต่อในลำดับต่อไป ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของปีนี้นะคะ ที่จะลงไปดำเนินการนะคะ ค่ะสำหรับในกรณีที่เราเจอเชื้อดื้อยานะคะ เราจะจัดการยังไงก็ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อมีส่วนนะคะ แล้วก็ เรื่องของ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากเราประเมินความเสี่ยงมาพบว่าคนที่ไม่สวมหน้ากากเลยเนี่ยมีความเสี่ยงมากมากถึงมากที่สุดนะคะ ในการที่จะรับ พวกเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายนะคะ ซึ่งตรงนี้ทาง ศูนย์อนามัยที่มานะคะ ก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงพยาบาลได้นะคะ ว่าจะแนะนำยังไงให้กับโรงพยาบาลที่มีการจัดการเชื้อด้วยยาต้านจุลชีพนะคะ สามารถที่จะ เอกสารประกอบการประชุมนะคะ หรือว่า เว็บไซต์กรมอนามัยก็จะมีคู่มือแนวทางการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในระบบบำบัดน้ำเสียโรงพยาบาลให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าการดูแลประสิทธิภาพ หรือว่า ถ้าเป็นกากตะกอนจะดูยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะ ควบคุมให้กากตะกอนมีความชื้นน้อยกว่า5%นะคะ เพื่อที่จะให้ กากตะกอนแห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ถ้า เกิดเจอในกากตะกอนนะคะ ก็ไม่ควรนำไปเป็นสารบำรุงดินนะคะ ก็ควรจะนำไปฝังกลบหรือไม่ก็ไปนำไปเผานะคะ และไม่ควรกลับมาใช้ประโยชน์นะคะสำหรับสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะรวบรัดเลยนะคะว่าเพราะว่ามีบางท่านอาจจะต้องไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อการทำลายเชื้อโรคดังที่ได้ พูดถึงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การจัดเตรียมคลอรีนตั้งต้นนะคะ ความเข้มข้นของคลอรีนที่ใช้ แล้วก็การเก็บรักษาคลอรีนต้องให้พ้นแสง แล้วก็ ส่วนบ่อเติมคลอรีนนะคะ ระยะเวลาสัมผัสคลอรีนต้องไม่น้อยกว่า 30 นาทีนะคะ แล้วก็สิ่งสกปรกในบ่อก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดเพื่อประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็คลอรีนอิสระคงเหลือให้อยู่ในช่วง 0.5 ถึง 1 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ซึ่งในมาตรฐานนะคะของคพนะคะเขาก็กำหนดมาว่าไม่ควรเกิน 1 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ แต่ว่าทางเราก็คือให้อยู่ในช่วง 0.5 ถึง 1 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ เพื่อความปลอดภัยของ ทั้งประชาชนเองแล้วก็ ผู้ใช้เองด้วยนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพการเก็บตัวอย่างที่โรงพยาบาลเจ็ดเสมียนนะคะ แล้วก็ ที่ลุ่มน้ำแม่กลองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเก็บกากตะกอนแล้วก็น้ำ ค่ะ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ